สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปังคุงอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วค่ะ วันนี้เราจะขอโชคลาภที่ช้างสามเศียรหรือช้างเอราวัณนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สมุทรปราการค่ะ ลองวนไปก่อนก็ได้ ไป เออ นี่นะคะ มีรถบริการ <laughs> นี่
ได้เลย
เออ เราก็ไม่รู้เนาะ
ขอบคุณ
อ๋อ
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่
ไม่ ไม่ ไม่ได้มี มีสตังค์ ไปค่ะ ก็ซื้อนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ต่อใบ เข้าชมมีสามชั้น อ่ะ ไปดูค่ะ อืม ราคาบัตรถ้าพูดตามตรงก็ค่อนข้างราคาสูงนะคะ <laughs> แต่ว่าเอาละค่ะ ขายที่แลกกับขายที่เป็นล้านเนาะ เราต้องยอมใช่ไหมพี่เต๊ก
ใช่
เออ ต้องยอมนะคะ เอาเงินร้อยแลกเงินล้าน นี่บรรยากาศ เกี่ยวกับช้างทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อ๋อ เครื่อง เครื่องเส้นไหว้เหรอคะ
รับดอกไม้และพวงมาลัย
อ๋อ ดอกไม้แล้วพวงมาลัย คือสรุปสุดท้ายไงต้องซื้อ
เขามีเป็น
อ๋อ แต่อันนี้เรา เรา เรารับฟรีหรือเปล่า
ใช่เขารับได้รับดอกไม้
เออ
รับ ดอกไม้และธูปค่ะ ใช่ไหม
รับดอกไม้และธูปค่ะ
ใช่ไหม
โอเค อันนี้ไปไหว้ตรงไหนคะเนี่ย
ด้านหน้าเลย
อ่ะ นี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะ นี่ อุ๊ย ยิ่งใหญ่อลังการ ขนลุกขนพอง ก็สวยอยู่เด้อ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วเหรียญนี่คืออะไรคะเนี่ย
ตังทอน ตังทอนหนึ่งบาท
อ๋อโอเค อ่ะ นี่นี่พี่ติ๊กสีนี้
โอเคสี่
เออ เฮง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  หนักไหม ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นจุดไหว้ทั้งหมดแปดจุดนะ
ใช่ไหมแปดใช่ไหม
ใช่จุดสุดท้ายที่ขอนะคะ ก็คือ ขอเรื่องที่ดินก็คือจุดที่แปด จุดที่หนึ่ง จุดสักการะพระเกศจุฬามณีเจดีย์อ่ะดูภาพค่ะ ด้านหลังเป็นช้างนะคะอืม จุดที่สองคือพระพรหมใช่ไหม
ท้าวมหาพรหม
ท้าวมหาพรหมอุ๊ย เพิ่งไปไหว้มา อ่ะเดินไปตามนี้นี่ค่ะเขาก็มีป้ายบอก แต่เราคือไหว้อันที่แปดก่อนเลย อ่ะไปดูท้าวมหาพรหมค่ะ อ่ะจุดที่สาม จุดที่สามคือช้างเทพมงคลตระกูลวิษณุพงศ์นะคะอ่ะไปดูกันอุ้ยลอดใต้ท้องช้างด้วยจะได้เฮงๆเอ้ยไป นี่ นี่ค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองเฮงเฮงรวยรวยค่ะ ตัวที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะคะ อ่า จุดเขาเรียกว่า สามจุดหนึ่ง <laughs> ใช่ไหม
ต้องแวะทางซ้ายเหมือนมีสวนสัตว์
อ่ะ สามจุดหนึ่งนะคะเหมือนเป็นอันนี้เลยในเรื่อง อะไรอ่ะ ที่มีเป็นสัตว์ในวรรณคดีอ่ะพี่ติ๊ก
ฝั่งนะคะ
เออ เนี่ยป่าหิมพานต์เออสวยอยู่นะ มานินมังกรไง ใช่ไหม เนี่ยค่ะเนี่ยมีกินรี เออทำเป็นเหมือนป่าหิมพานต์ เดินไม่ได้แล้วค่ะ นู้นพญานาคอยู่ตรงนู้น รีบ
เดินตรงนู้นอ่ะ
รีบรีบข้างหลังไม่เป็นไรอะ ไว้เพื่อนๆก็มาดูกันอะมาค่ะ ตรงนี้เดินไปได้ปะเนี่ย ซับซ้อนมันอยู่ป่าหิมพานต์จริงๆ ประเด็นคือฉันจะเดินไปไหนก่อนตรงนี้ น่าจะได้นะ จุดที่สี่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
ดูที่ห้าพัน
จุดที่สี่นะคะ พระตรีมูรติ มาค่ะ เดี๋ยวปังคุงไหว้ขอหน่อยพระตรีมูรติ เออ ไป จุดที่ห้าค่ะ เอ้ย ไปดูกันค่ะ จุดที่ห้า คืออะไร จุดที่ห้าค่ะ ช้างเทพมงคลตระกูลอิส อิสอะไรเนี่ย อิศวรพงษ์เหรอ หรืออิสวราวพงษ์ ไม่รู้สิ
ที่สวนคง
อ่ะ ไป อิศวรพงษ์ ตระกูลอิส เพราะว่าน่าจะเป็นอิสวรพงษ์มากกว่าปะ ทำไมช้างถึงแปดเองอ่ะ งั้นเลขแปดต้องมาแล้วไหมแปดเก้าเปล่า ทำไมเขาทำแค่แปดตัว หนึ่งตัวค่ะ สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว และแปดตัว นี่ค่ะ นี่ สวยงามทีเดียว พอผ่านแปดตัวปุ๊บก็จะเป็นเหมือนป่าหิมพานต์ อ่า อ่า จุดที่หกค่ะ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศวรนะคะ อ่า เป็นเวิ้งสีชมพูเชียว เออ อ่ะ จุดที่เจ็ดค่ะ พระแม่กวนอิม อ่ะ อ่ะก็ ไหว้ขอพรแล้วนะคะเดี๋ยวไปปักธูปกัน ปังคุงขอเรื่องขายที่ดินนะคะ มาครั้งนี้ สาธุ เฮงเฮงรวยรวย เดี๋ยวเราลอง มาขอพรนี้ดูค่ะ อธิษฐาน อธิษฐานยกช้าง เสี่ยงทายความสำเร็จ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู ลองดูนะคะว่าจะยกได้หรือเปล่า นั่งคุกเข่าชิดตัวช้างและเสมอด้านหน้าช้างเพียงหลัง ชายยกทุกคน ผู้ชายยกนิ้วก้อยผู้หญิงยกนิ้วนาง โอเค ครั้งที่หนึ่งต้องยกขึ้นนะคะครั้งที่สองต้องยกไม่ขึ้น เขามีเซียมซีด้วยนะ นี่จ้า ไม่รู้จะเบิ้ง นี่นี่ นี่ สวยๆอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ ถ่ายได้แน่นอน เซียมซีซะหน่อยไหม เออเดี๋ยวเซียมซีซะหน่อยกับจุดธูปตัวเลขค่ะไปดูกันว่าได้เลขอะไร
พอดก่อนไหม
อ่ะถูกอ่ะ
นะ
อีกอันหนึ่งแล้วกันนะเลขเก้าอ่ะ ห้า สองห้าจ้า อ่ะเลขปังคุงเลยสองห้า คนโชคดีค่ะ อ้าวหนึ่ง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  ตัวเลข สองห้า ใบมีตัวเลขด้วยนะ
เก้า
ผู้หญิงให้ยกนิ้วนาง ยกนิ้วนางผู้ชายยกนิ้วก้อยนิ้วนางมือไหนก็ได้เหรอ
ข้างที่ถนัดเลย
ตัดขวาเปล่า อ่ะพี่ติ๊กเริ่มก่อน ให้ <laughs> พี่ติ๊กเริ่มก่อน ให้ให้ตัวช้างติดกับเราใช่ไหม ให้ตัว ช้างเสมอด้านหน้า ครั้งแรกต้องยกขึ้นนะ ขอครั้งแรกต้องยกขึ้นครั้งที่สองยกไม่ขึ้น
ครั้งที่สองยกไม่ขึ้น
เออ ยกยกสูงเนอะ
เอาละ
เออ เออครั้งที่สองอ่ะต่อไปครั้งที่สอง
สอง ยังยกขึ้นแต่หนักกว่าเดิม
เออยังยกขึ้นหน่อย อ่ะปังคุงนะฮะนิ้วก้อยใช่ไหม เดี๋ยวตั้งจิตก่อน พูดเลยว่าขอเรื่องขายที่ นี่เดี๋ยวครั้งที่สองนะ ให้ขายให้ขายที่ได้ขายครั้งที่สองยกไม่ขึ้น เฮ้ย เฮ้ยของจริงเว้ย อ่า เอาเป็นว่ารอลุ้นค่ะเฮ้ยหนักจริง หนักจริงอนุโมทนาสาธุลุ้นค่ะลุ้นเดี๋ยวเรามาจุดธูปตัวเลขกัน หลายคนแอบถามว่าโฉนดที่ดินเลขอะไร <laughs> ไม่บอกนะ ไม่บอกนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เขามีที่วางรองเท้านะฮะ อ่ะไปดูกัน ถ่ายรูปได้หรือเปล่า
ได้นะ ถ่ายได้
โอเค
สวยนะ
อ่ะนี่ค่ะ เราขึ้นมาถึง เข้ามาในตัวของ ท่านช้างเอราวัณ ใช่ไหม เขาใช้คำว่าท่านช้างเอราวัณหรือเปล่า สวยนะ นึกว่าอุ้ยสวย นึกว่าอยู่ในละครเรื่องปริศนาเป็นนางเอก โอ้ยแต่ร้อนเท้ามากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบเฟรสโก้นะคะเนี่ยเขาเรียกปูนเปียก แล้วก็มีโมเสก ตายแล้วเรียนศิลปะมานี่ มีผลประโยชน์ก็ตรงนี้แหละ ใช่ไหมเฟรสโก้ใช่ไหม เป็นบันไดแบบบันไดวนเหรอ เขามีเสามีคานรองใช่ไหม คุณประไพ โอ๊ยกลัวความสูงอุ้ยมีลิฟต์นี่ ไปค่ะมาแล้วไปที่สุด เราไม่ขึ้นลิฟต์ เป็นบันไดวนนะสูงมากดูแต่คนสภาพเฮ้ยคือมัน เป็นบันไดวน สามชั้น ทำไมเหนื่อยวะ จะถึงละ โอ๊ยเห็นแสงไฟแบบรีบรีบ นี่ค่ะ อันนี้จุดพัก ไม่ลงอ่ะไปต่อ เฮ้ย ยังมีต่อมา อ่ะมีลิฟต์นะคะ คนอื่นขึ้นลิฟต์แต่เราเดินขึ้นมาแบบว่าโอ้ เฮ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะให้ดู โอ้ยตายแล้ว ให้ดูจริง ดูค่ะ โอ้ นี่ลิฟต์นะคะ โอ้ย หล่อสวยนะเนี่ยคนสมัยก่อน แต่จริงๆอ่ะ ลงอ่ะลงบันไดก็ได้แต่ขึ้นควรขึ้นลิฟต์
อย่าลืมติดตามนะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงไปนะคะ Facebook YouTube Twitter TikTok และ Instagram นะคะ
เนี่ยคนสมัย ก่อนเขาจะถ่ายรูปแบบนี้
Facebook YouTube ภาษาไทยเลยค่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงไปนะคะ TikTok Instagram นะ แล้วก็ Twitter จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ P A K M A I D A N G ห้า
หล่อเนี่ย
ห้า หรือ Search Google ก็ได้
ผู้ริเริ่มสร้างเมืองโบราณ
คำว่าปากไม่แดงไม่มีแรงไป ก็จะพบกับปังคุงแบบนี้นะคะ อย่าลืมกันด้วยค่ะ ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่เวลาอัปโหลดคลิปใหม่ขึ้นมาปุ๊บ ทุกคนก็จะได้ติดตามจะได้เฮงเฮงปังปังๆใน
มาก เหมือนอยู่ในละครอ่ะ
ทุกๆงวดค่ะ จนกว่าเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เราจะตามล่ารางวัลที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว เราจะไปตามล่าหาผัวกันต่อ <laughs> ให้ถึงที่สุดค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มูฟ